ภาษาไทยมีการใช้ภาษา
วรรณศิลป์
ในเรื่องคำที่มันมีความไพเราะ
ไพเราะ
และที่สำคัญก็คือเห็นภาพ
เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
อย่างเช่นคำว่า เหลือง เหลือง
เหลืองครับ
เหลืองอะไร เหลือง
เหลืองอ๋อยครับ
ใช้ได้ เดี๋ยวไบรตันลองถามยายมาเลยแต่ต้องผลัดกันนะ
ได้
คำสุดท้ายไบรตันลองคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรกันบ้าง
ครับ คำแรกครับ ดำครับ
ดำทะมึน ดำขลับ ดำปื๋อ หนูคิดว่าดำ
ดำปี๋ครับ
ใช้ได้ อ่ะ ต่อไป
ขาว
ขาวโพลน
ครับ
ขาวผ่อง ขาวโพลง
ขาวจั๊วะ
ครับ ใช้ได้ ต่อไป
เหลืองครับ
เหลือง อย่างเมื่อกี้บอกไปแล้ว เหลืองอ๋อย
ครับ
เหลืองอ่อน เหลืองอร่าม เหลือง
เหลืองจัดครับ
ใช้ได้
ครับ
ต่อไป
แดงครับ
เอา แดงง่ายมาก แดงแจ๋ นี่นะ แดงฉาน
แดงฉาน
แดงโร่ แดง
แดงเถือกครับ
ต่อไป
แล้วก็หอมครับ
หอม หอมนี่ง่ายหอมระรื่น
ครับ
หอมระรวย
ครับ
หอมหวาน
หอมเย็นครับเหม็นครับ
ใช่ เหม็น คราวนี้เหม็นที่เราเคยได้ยิน
เหม็น
เหม็นเขียว เหม็นเขียว
ครับ
เหม็นคลุ้ง
เหม็นคลุ้ง
เหม็นหืน
ครับ
เหม็น
เหม็นตุครับ
มาเรื่องเลย
ครับ คำว่าอ่อนครับ
อ่อนละมุน อ่อนระทวย อ่อนระโหย อ่อน
อ่อนพลิ้วครับ ต่อมาครับ คำสุดท้ายครับผม คำว่าแข็งครับ
แข็งปั๋ง แข็งแกร่ง แข็งเป๊ก แข็ง
แข็งกระด้างครับ
เยี่ยม
ขอบคุณครับ กดติดตามด้วยนะครับผม ช่องครูยายสอนหลานครับ